ไอ้ไอ้การปากที่ไหน
กูตาย เอาพี่ดิวไม่สองพี่ดิว
พี่โมสองไหมเนี่ย โอ้ยไม่หนุกเลยเนี่ย
เอามันบอกไม่หนุกเลยวะไอ้เหี้ย
ขึ้น beat โยกจนคอมึงอะเคล็ดเพลงเหี้ยอะไรมีแต่ทองมีแต่เพชรเย็ดแรปอย่างกากมึงอย่าเก๊กใช่มึงอาจจะหล่อแต่ว่ากระดอมึงอะเล็กเย็ดแม่ลอกเอาสไตล์พวกกูไป act เหมือนกับ fresh ปาดเข้าเลนในโค้งสุดท้ายเหมือนกับเซฟทำแรปเปอร์ใส่แว่นตกท่อเหมือนกับเอฟไปถาม เอ็ม ซี ทั่วประเทศเขาบอกกู best of the best เช็คแรปเปอร์ไปหมื่นเป็นพันกูเห็นได้ชนกันพันละวันและกูไม่สนไอ้พวกที่สองถ้าเป็นพยองเป็นเจ้าพลังทำไมถึงต้องให้สั่งให้สอนเพราะในสมองไม่ยอมจะจำว่าเรียวเรคคอร์ดกำลังฉลองไอ้พวกจองหองมึงควรจะฟังกูแค่อยากด่าคนพ่อคนแม่พวกมึงไม่สนว่าใครจะดังขอบคุณกูบ้างไอ้สัตว์ที่ลอกสไตล์ไปใช้ในแต่ละคำมึงควรจะลดลูกเสียลูกเลือทำนองเอื้อๆในแต่ละลำแล้วก็เอาเงินไปเพิ่มให้น้องอย่าให้มันฟ้องว่ามึงระยำอ้อขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีน เพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีน เพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีน เรื่องของเรื่องผมแม่งกวนส้นตีน อยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีน ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีน ไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีน เรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีน อารมณ์ไม่ดีอย่าทะลึ่งคุยมึงอย่าเพิ่งไอ้เย็ดแม่เอาไว้เจอกันซึ่งๆต่อหน้าละคอยดูไอ้ตอนกูบ้ามึงอย่าอึ้งพูดดีๆด้วยแล้วทำเป็นขึ้นโถไอ้บ้ากระเด็นหน้าไปไกลๆหน่อยก็ดี ไม่ต้องเจอกันบ่อย เพื่อนกินดูไม่ค่อยอร่อยเพื่อนรวยๆถอยๆกูก็มีแต่ว่าไม่อยากกับมีใครเขาชวนไปต่อยแล้วก็ตีอ่าอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน มีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน ไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามากวนส้นตีน พวกกูจะเต้นกันแบบกวนส้นตีน อารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน บ่าไม่มีซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน เด็กปากดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีน ใครเขาก็รู้ว่ามึงไม่ค่อยจะไหวและไอเซลล์ในสมองมึงก็ไม่ค่อยจะไหลต้องให้หมอคนที่สองวินิจฉัยที่มึงป่วยที่มึงหลอนหันหัวนอนไปทิศไหน หรือว่าเป็นเพราะชอบยอมแพ้เป็นนิสัย ผมที่มันขั้นหัวไว้กันกาที่ไหล ไม่เห็นต้องทำเป็นมาสื่อแล้วก็ไขสนตาพายเอาไปแทงถอกถอกถูแล้วก็ไถเย่ไม่ค่อยภาคเพียรแต่สึกเป็นเซียนลงคำปล่อยแรปเนียนเนียนไปเยี่ยมเยียนคนดำกวนส้นตีนและเกรียนมันเป็นกูเกวียนกงกรรมบางคน สิบแปด ปีบวชเรียนยังไม่เสถียรทรงธรรมเขาว่ากูเฮียและเป็นคนดื้อคนรั้น พอเปิดให้โหวตทำไมมีคนลงซ้ำไม่ต้องมีชื่อในชาร์ตแต่ว่ามีชื่ออยู่บนชั้น Rapper of the Year ฉันพวกมึงกองไว้ตรงนั้น Yeah, that's true, I never had a big hit. I always wonder why you try to keep up with this shit. Them dick red by your mama lipstick. You should watch her cut because she had a big clit. Excuse me and you should mind your business. Did you have a minute? I will tell you what it is. Your dad live and feeling great with this bitch because your mama pussy not that delicious. กูมีอีกสิบกว่าชีวิตที่ต้องเลือก ต่อให้กูลาให้กูล้มแล้วก็เลือดเราไม่ฆ่ามันก็ฆ่าโลกมันเย็นแล้วก็เยือกเลยเข้าใจธรรมชาติบางชีวิตก็ต้องเชื่อแต่เกิดเป็นคนสีในสักมึงต้องเคลือบ สร้างถิ่นและฐานพอแค่ทิวไม่ต้องเทือก ประชาชนใช้ความเชื่อไม่ใช่เชือกรัฐบาลหน้าส้นตีนให้พวกกูไม่ได้เลือก อารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน มีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน ไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามากวนส้นตีน พวกกูจะเต้นกันแบบกวนส้นตีน อารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน บ่าไม่มีซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน เด็กปากดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีน
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
Yo, yo, this is how the big king, this is King Music. I, I, hi, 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 hi. This is how the number one, one, map, map, uh. Yo ปากดีไอสัตว์อย่าปากดี ปากดีไอสัตว์มาตบที คนแก่กูก็ตบจะเป็นเด็กกูก็ตบเป็นผู้หญิงกูก็ตบกูก็ตี ปากดีไอสัตว์อย่าปากดี ปากดีไอสัตว์มาตบที เอาส้นตีนไปอุดปากลากแม่งออกไปตบเอาให้แม่งสลบให้เรื่องนี้มันจบทีตบปะจะได้จบจับตบแบบประกบตบตบจะได้จบกบเรื่องที่ไม่จบใครหลับใครสลบเลือดกลบใครจะหลบตอนจบใครเป็นศพตายยังเขียดหรือว่ากบจับแม่งมาตบหมดกูตบเช็ดเช็ดตบตลบตะแลงกูตั้งตบตรงหน้าเน็ตเมียมึงกูตบจูบก็เพราะว่าชีโซสเวตตบตูดที่มันขาวๆเอาให้น้องน้ำตาเล็ดโอ้เยสตบตีนแล้วกูตบมันยันเช้าตบไปหัวแม่งราวยาวลงไปยันเท้าตบแม่งยันดาวตบตรงที่ลาดพร้าวตบยันลาดยาวตบต่อที่ทาวน์อินทาวน์ตบแม่งในยันหมวกตบแม่งที่หัวเข็มขัดตบยันรองเท้าตบพวกเด็กที่อ่อนหัดตบพวกที่อ่อนจัดตบพวกที่ปากจัดตบก็เพราะว่ากูไม่รู้จักมึงเลยสัตว์เอ้ยปากดีไอสัตว์อย่าปากดี ปากดีไอสัตว์มาตบที คนแก่กูก็ตบจะเป็นเด็กกูก็ตบจะผู้หญิงกูก็ตบกูก็ตี ปากดีไอสัตว์อย่าปากดี ปากดีไอสัตว์มาตบที เอาส้นตีนไปอุดปากลากแม่งออกไปตบเอาให้แม่งสลบให้เรื่องนี้มันจบทีคู่แข่งกูกลับมากูก็เลยอยากจะจัดเทียบพวกมึงมันยังกระจอกแป๊บเดียวกูแม่งกระแดกเรียบรวมกลุ่มมารุมด่าและพวกอีแอบมีอีกเพียบลับหลังมันใจกล้าพอต่อหน้าแม่งเงียบด่ากูมึงโดนแน่ยิ่งด่าแม่นี่แน่นอนด่าเมียกูตบไปความแล้วกูจะซ้ำมึงตอนนอนพูดมามาเนี่ยก็ไม่ดีจะพิมพ์กี่ทีก็มือบอลนี่โลกความจริงนะครับไอสัตว์มึงไม่ดีอยู่ในละครด่ามากูก็จัดปากดีกูก็อัดไม่มีวันยอมให้มึงทำร้ายจนวันตายไอสัตว์มาเลยพร้อมจัดเตรียมรอพร้อมสับเอาแบบที่มึงนะมาร้ายกูก็จะร้ายให้กลับจำและสดับไม่มีใครยอมไม่ทำฟรีลองได้กูจัดตอบกับมึงในทันทีเอาแบบสติมึงสตันสั่นในทันทีมึงไม่ยอมกูก็ไม่ยอมไหนมาลองปากดีไอสัตว์อย่าปาก